แล้วเฟซ IC นี่เขาลงรูป OC กันเปล่าวะ
มีจะมีส่วนของ OC ด้วย
เจ็ดเค
แบบเปิดวาร์ปอะไรอย่างเงี้ย มึงโกอยู่ปะนี่
โกอยู่โกอยู่
เอาไอ้ซัด ความเฮี้ยทะลุหมดแล้ว เฮี้ยแล้วก็ไม่บอกไอ้สัตว์จบ OC เฉยไอ้เฮี้ย
แล้วกูจะบอก แรงเลย เหี้ยกูจะหลุด
เอออากาศมันร้อนอากาศมันร้อน ปลอมยังไงให้เป็นกูวะก็เป็นกูอยู่ดีนะ เห็นยังเห็นคลิปยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วจะได้เขาเท่ มาเล่น TikTok
ไปเรื่อง TikTok ไปเรื่อง TikTok ซ่อมรถยังเนี่ย
ยัง นี่แต่โคตรแรงเลย
เอายามาดิ
เดี๋ยวต้องไปเอายาที่ตู้มึงดูดิขนาดยังไม่ซ่อมนะยังแรงเลย
เลเบลอ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้าเลเวลถ้ามันจูนได้นะกูบอกเลยจรวดทางตรงจะจัดเลยคันเนี้ย
มีข้าวบ้านในเลเบลอ่ะ
ข้าวเหรอ
กูจะ cast ไอ้เหี้ยกับ cast
ไม่มีว่ะ เลเบลไม่รู้อ่ะต้องไปดู
เลยไปขอคนในเลเบลก็ได้วะ ขอปุ๊บ
โทนี่นะ
ป้าเสาร์อาทิตย์ท้องเป็นรูอีก
ถูก เขาไม่ใจร้ายหรอกมั้ง
ไม่ใจร้ายก็เฮียแล้วกูโดนมันทั้งแล้วยังไม่โดนนี่หว่าวันนี้ยังแต่เกือบมึงเนี่ยมันมาฮีโร่ของกู
ถูกป่ะเพื่อน
กูเพิ่งกดทีเดียวนะเว้ยเคสอะไอ้เหี้ยมึงมาเลยอะ
ไม่กูกำลังจะได้อีกเคสนึงแต่คือกูเห็นเพื่อนอะไป4 คันใช่ไหมกูก็ตกลงกับไอ้แวนว่าไอ้แวนเดี๋ยวไปอีกเคสนึงมันไม่มีคนไป ขึ้นมาปุ๊บ
กูเหลือ5 นาทีอะ ประเด็นคือกูหลอกมันด้วย เนี่ยผมไม่ได้กดเคส
ตอนแรก กูว่าเฮ้ยมันยืนทำเพี้ยอะไรวะยืนแอคทำไมวะ
กูบอกเขาว่าอะไรวะผมอะไม่กดเคสหรอก ยังไงก็ผมแค่เปย์ผมไม่มีอะไรเลยมันก็กลัวบอกให้แม่งไปดูดบุหรี่แอคยืนบนเขา
กูก็มันยืนทำเหี้ยอะไรวะ ตอนแรก GPS มันเด้งมาแล้วกูก็กดอีกทีนึงแล้วก็เอ้ยทำไมมันไม่ขยับวะ คือไอ้แวนกูคุยไอ้แวนบอกว่ามันน่าจะปล่อยพี่ว่ามันไม่น่าปล่อยนะมันน่าจะซ่อมรถหรืออะไรสักอย่าง โยนรั่วเลยนะ
เออขอข้าวดิขอเฮ้ยทำไมเขาใส่ชุดแก๊งกันวะ
หลอดเหลือครึ่งหลอด
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ต่อมึงต่อให้เขากูรู้
ใครที่ได้ออกไปอ่ะ ออกไปเลย
มีใครมีข้าว
ได้แล้วออกไปเลยได้แล้วออกไป ไม่มีครับ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
ได้ครับ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ <laughs> ตีกันอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
เลขอะไร
ใช่ครับ
43 43
โคตรเดือด
43ให้ไปแล้ว
เรื่องมันมาหาไม่ได้หาเรื่องนะ
เอาเรื่องมาหาเหรอ
359 359
132ครับ132
ได้แล้วออกไปนะใครได้
เลขอะไรนะทะเล
หนึ่ง
โอ้โห
หลงรักสาวพัทยา
ใช่ เธอนั้นสวยยิ่งกว่าดารา
ฉลามยาว
เอาไปก๊อฟไป
หลงรัก
ถึงมาว่าดูไว้ เขาไม่รู้หรือเปล่าครับว่าคนที่มีแหวนนะไม่ได้อยู่ดูไว้อยู่จันทร์อังคาร
มันอยู่เลนลีป้า A4 อ่ะใช่ปะ
ใครนะ
A4 อ่ะ
คนไหน
เลนลีฟใช่ปะ
ใช่
เอออยู่บ้านแล้วมั้ง
เลขอะไร
โอเค
218ครับ
39ด้วยครับ
225ครับ
แวน157ครับที่ชุบ
225ครับ
313
39ครับ
เลขอะไร
157ครับที่ชุบ
ใครอะชาเขียวเหรอ
ครับ
เลขอะไรนะ
157ครับ
ชาเขียวมีข้าวปะ
140
คนไหนอะ
ครับ
พี่เอง225
เลข
225
ฟอกเลขอะไร
ขอบคุณครับ
140
ใครนี่ ใครอะ
ไม่
พี่เองน้องพี่เอง
ฮะ
เองใคร
สก็อตเอา
ไม่ใช่แล้วชาเขียวอะดิ
พ่อ
ฮะ
พ่อเห็นรถกาชัยอ่ะ
ไอ้ก๊อตเลขอะไร
แล้วก็ชายเป็นไงเหลี่ยม
แต่งตัวเหี้ยอะไร
จะรั่ว
19 19
162
ได้หมดแล้วใช่ปะ
อันหนึ่ง
ไปครับเกาะ
เอายามาด้วยเอายามาด้วยขายหมดเลยล็อตเดียวเลยเอามาคนละ10 เม็ด
ไอ้เหี้ยกูมีแค่10 ขวด มีแค่นี้แหละเพื่อน
เอาเหรอพ่อ
ไม่รู้อ่ะมีแค่นี้แล้วมึงมีปะ
แป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
เออก็ขายไปก่อน มันต้องไปโพอ่ะกูมีแต่เนี่ยมันต้องไปจุดโพอ่ะมึงรู้ปะล่ะ
มึงยังไม่ซ่อมรถอีกเนาะจะลก
ไม่มีตังค์ เดี๋ยวค่อยไปซ่อมจุดขาย เมื่อกี้กูไปขอข้าวมันมามันไม่รู้มันนึกว่ากูอยู่แก๊งมัน
โอเคเดี๋ยวกูทำคลิปให้เมียแป๊บนึง
โทฟี่ทรัค200กิโลความเร็ว200ต่อชั่วโมงก็นี่ยังมีบัตรประกันอยู่เลยเนี่ย ตัวของเหมือนเดิมหมดเลยเปลี่ยนแค่รถ ก็ขายดิ ในกาชามันเป็นรถ200โลอ่ะรถทำงานว่ะ
เฮ้ยก็ดีนะก็ดีนะ
ใช่หรอ
รถ200โลนี่ลอง200โลนี่ส่วนใหญ่มันอันนั้นนะเว้ย มันเป็นรถประมูลนะแต่นี้มาก็คนทำงานชมชอบทำงานน่าจะถูกใจเลยล่ะ
แต่ไม่ใช่กู
แต่ก็ไม่ใช่กูเหมือนกันอะ
ก็คือกาชามันมาวันที่1ใช่ไหมพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เออมึงช่วยหาบัตรประกันให้กูหน่อยดิเพื่อนถ้าได้บัตรประกันน่ะ กูจะไม่ต้องแบบเทรดได้มาเลย ไหนละแบ็คมึงล่ะไหนพวกตัวแบ็คมึงอ่ะ
บัตรผู้เล่นใหม่บัตรผู้เล่นใหม่มันอยู่กี่วันวะเดือนหนึ่งเหรอ
กูออกละ3 อัน
เฮ้ย ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
เฮียผีหลอก เฮ้ยมึงเล่นเฟซไอซีป่ะเนี่ย
ไม่เล่นเล่นทำเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยโทนี่ก็เล่นนะ
เออปล่อยวัยรุ่นมันเล่นไปเถอะกูแก่แล้ว <laughs> ล้อไอ้ ใช่พรุ่งนี้เราเล่นเฟสครับ กูไม่ออกเลยวะ
กูออกหมดเลย เอามากูเหลืออันนึง กูเหลือคนเดียว เนี่ยมึงแต่งตัวงั้นน่ะมันเลยไม่ออก
อ๋อ <laughs> ต้องแต่งตัวมึงใช่ไหม
มึงดู เออแล้วดูลายกูด้วย
โอเค
ลายพอยต์อย่างเงี้ยมันรู้แล้วว่าของมันแท้แน่นอนใช้ได้ของจริงอะไรเงี้ย
<laughs> ไอ้เชี่ยนี่หัวเราะอร่อยที่ไหนเลย ตำรวจไม่ไล่อ่ะมีคนตีกันเหรอวะ อ๋อตัวแอบแซบเลยเหรอเฟสไอซี เอาไอ้เหี้ยราชายาปลอมอีกแล้วกู ขายไม่ออกสักขวด
เชี่ยไม่ออก
กูยังไม่ออกเลยสักขวด เฟสไอซีลงรูป OC แล้วเฟสไอซีนี่เขาลงรูป OC กันเปล่าวะ
มีจะมีส่วนของ OC ด้วย
เจ็ดเค
แบบเปิดวาร์ปอะไรอย่างเงี้ย
เฟสนัดเดทเหรอ
ไอเกียร์ก็เล่นนี่
เล่นกันเยอะแต่กูไม่ได้เล่นน้องๆมาเล่นกัน
โอ้ยต้องเล่นแล้วตอนเนี้ย ต้องตามเทรนหน่อยดิ
โอ้ยแค่เพจกูก็ตอบไม่ทันแล้วเนี่ย
มันจะมีเพจอะไรนะนัดจุ่ม OC อ่ะ
<laughs> นัดถูกสิ เฮ้ยกูจะไม่ออกเลยเหรอ
กูหมดละ
มึงเอาไปขายไปกูหงุดหงิดว่ะ
ศพมึงมาขายหรือให้กูขายเนี่ย ฮะ
<laughs> มันเป็น character กูไว้เพื่อนขายไม่ออกอ่ะ มึงรู้จักราชางานดำไหมมึงรู้จักไหมหลงพี่หลง
อ่าฮะ อ่าฮะ
กูก่อนกูอะราชายาปลอมไอ้เหี้ย
อะไรเหรอ ถ้ากูไม่ออกมากดต่อเลย เออกูหมด
<laughs> ขายคนเดียว
กูคนเดียวเลยไอ้เหี้ย มึงโกอยู่ปะนี่
โกอยู่โกอยู่
เอาไอ้สัตว์ ความเหี้ยทะลุหมดแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่บอกไอ้สัตว์จบโอซีเฉยไอ้เหี้ย
แล้วกูจะบอกทำ <laughs>
ไอ้ใครกลับเรเบล
เออเอาเลยไปก่อน
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว กูไม่มีจุดโพไอ้นั่นน่ะถ้ามีกูก็ไปโพเรื่อยๆไปขาย
โพละ
โพยา NZP อ่ะ
มีเดี๋ยวกูรู้ไม่บอกอ่ะนรก
กูมีอยู่ในตู้เท่าไหร่ไม่รู้ต้องดูก่อน
มันอยู่ตรงริมเราทำไมเราตำรวจไปเรเบลวะแสดงว่าต้องมีการปะทะแน่เลยเมื่อกี้
มีฮอไปด้วยเนี่ย
ฮะ
ฮอขับตามเนี่ย เห็นปะ
ดูดิ
น่าจะตีกันปะ
น่าจะ
เราแกล้งแบบเราไปเนียนไปเนียนได้ปะ
เฮ้ยถ้า เนียนไม่ได้ถ้าเราโดนทิ่มก็ชิบหายเลย
อ๋อ ไม่รู้หรอกเราเป็นใคร
เอ้าไอ้เหี้ยถ้ามันรู้ที่หลังอะ
เอาทีเดียวอ่ะแบบมองเดียวแล้วปล้นแล้วก็ไปเลยอะ
<laughs> แอบจุ่มอะแอบจุ่ม
<laughs> เออ